ไม่ใช่คู่จิ้นนะ
ขอบอก
คู่จริงคู่จริง
คู่จริงวันนี้น่าจะแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วน่าจะเป็นการแต่งงานของคุณบุ๋มปนัดดา
ค่ะ
กับคุณเอกเอกรินทร์ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
วันนี้ได้เลิกแต่งงานกันในวันอาทิตย์ที่สิบแปดมกราคมที่ไร่เชิญตะวันเนี่ยนะฮะจังหวัดเชียงรายหลังจากได้มีการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งนี่คุณดู
อืม
ค่ะ
บุ๋มบอกว่าจะเป็นงานแต่งงานที่ไม่ได้ไม่ได้อลังการมากเพราะหลายคนคิดว่าไปที่ไร่มันจะอลังการแต่เป็นการ
มีภาพพรีเวดดิ้ง อืม
อืม
แต่งงานสไตล์สไตล์เหนือ นะครับจะมีช่วงทั้งตลอดทั้งวันแหละแล้วก็ช่วงเย็นและเช้าวันต่อมาวันที่สิบเก้าก็เป็นวันเกิดของท่านวอด้วย
อ๋อ
ค่ะ
นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการจะมีงานตลอดสองวันที่ไร่เชิญตะวัน
อืม เหรอ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นคู่รักที่เจอกันจากไอจีนะ
อื
อืม
จริงๆคู่รักคู่นี้ก็เจอจากไอจีนะเนี่ยเขา
ม
อ่า
เล่นกันยังไงเขาได้คู่กันวะ
<chuckles> แล้วถ้ามดดำมันไม่เล่นอย่างนั้นบ้าง
ไม่มีคือหาแล้วทุกคนบอกบล็อกไง ทุกคนบล็อกไงไปลองไปสิบล็อกเลย
คุณไปจีบคนในอินสตาแกรมด้วย
ไม่ใช่ไลน์อย่างเงี้ยบางทีเวลาอู้เดี๋ยวนี้ไลน์น่ากลัวเนี่ยออกไปเวลา
ยังไงยังไง
ไม่ไลน์ผู้ชายขึ้นมามันก็จะมีรูปเนี้ย
อืม
ฉันเกิดไปจีบจีบจีบบล็อกฉันเลยยะ
อาจจะไม่ใช่ตัวตัวเขาเองหรือเปล่าไม่คิดหรอเขาอาจจะรูปหล่อๆพอมาเจอแล้วเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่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 ส่วนใหญ่ฉันโดนแต่ผู้ชายบล็อกตลอด
ไลน์ผมต้องตั้ง account ใหม่ด้วยนะตั้งแบบ private คือเขาไม่สามารถมา add add เราได้เพราะเมื่อปีที่แล้วจะมีข้อความแปลกๆเข้ามานอนด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคนเดี๋ยวนี้คนพูดตรงๆนะ
อืม อืม ก็หุ่นเซ็กซี่แล้วไงเดี๋ยวนี้
เราก็บอกว่าได้ที่ไหนล่ะอะไรเงี้ยแต่ปรากฏบ้านอยู่ไกลก็เลยไม่ได้ไป
โอ
พูด้เล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่มีไม่มีไม่มีแต่ข้อความมันจะแปลกๆเคยมีไหมที่เขาส่งมาหาคุณแล้วคุณตกใจ
ไม่จะมีมันก็มีแต่แบบว่า ส่วนใหญ่ดูสิวันดีคืนดีคนสวยอยู่ไหนอ่ะเออพี่ยืมสามพันสี่อะไรฉันบล็อกเลยค่ะ
อันนี้ก็ไปบล็อกเขา
เมื่อวานนี้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ
เออ
กับคุณบุ๋มแล้วก็คุณเอกด้วย
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube